ข่าวใหญ่ข่าวใหม่อัปเดตประจำวันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆภายในเกมครับปิดวันเดียวพอหรอบั๊กต่างๆในเกมเนี่ย แล้วก็เตรียมการสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปีนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เหมือนจะว่าอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันว่ามีอะไรกันบ้างที่เราจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับการเล่นในรอบนี้ของกิจกรรมครบรอบ สอง ปีที่ทุกคนรอคอยและรอคอยไปดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาเลยครับก็เก็บปัสวิดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมสัปยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามครับกับบอกเลยว่ากิจกรรมที่เขาเตรียมอัปเดตใหม่นะครับ จี เอ็ม View ได้โพสต์นะครับในช่องแชททาง LINE นะครับว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันพรุ่งนี้นะครับใครเข้าเกมไม่ได้ไม่ต้องกังวลหรือว่าตกใจกันนะครับโดยทางด้านของตัวเกมนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนทางด้านของปรับปรุงเพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆภายในเกมรวมถึง นำกิจกรรมฉลองครบรอบปีมานะครับโดยกิจกรรมนี้เนี่ย น่าจะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้จะเป็นกิจกรรมช่วยเหลือเทพธิดานะครับแล้วก็มีวงแหวนสัตว์ร้ายนะครับวงแหวนสัตว์ร้ายที่เราพูดถึงกันเนี่ยก็เป็นแหวนมดที่ทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่างานนี้เนี่ย จะต้องใช้เพชรอย่างเยอะแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมจุดพลุสำหรับใครที่คำนวณเพชรไม่ออกว่ามันใช้ประมาณไหนครับก็อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนใช้อ่าแหวนต้นไม้ครับคุณทำแหวนต้นไม้ สองแสน ปีใช้ประมาณกี่เพชรอ่ะมันอารมณ์คล้ายๆกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีแหวนแมงป่องเขียว สี่แสน ปีแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราก็จะนำมาฟิวชั่นเพื่อกลายเป็น ห้าแสน ปีสำหรับใครที่มีแมงป่องเขียวอันนี้ หนึ่งแสน ปีก็สามารถฟิวชั่นกับ มด สี่แสน ปีเพื่อเป็น ห้าแสน ปีได้ครับโดยวงแหวนมดเนี่ยถ้าจะให้มันเป็นสีลุ้งนะครับมันเป็นวงแหวนล้านปีอ่ะเป็นแบบสีอันแบบลุ้งๆนะครับต้อง ห้าแสน ปีขึ้นไปนะครับวิธีการง่ายที่สุดคือการนำมาฟิวชั่นนะครับไม่งั้นเนี่ยคุณตีทีละวงเนี่ยน้ำตาแตกเลยนะโคตรเยอะเลยครับซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มมากๆในการตีทีละวงนะครับก็ต้องการหาอย่างต่ำๆสิบหกวงสำหรับขึ้น สองแสน ปีฟิวชั่น สองแสน ปี สี่แสน บวก สี่แสน บวก สี่แสน กลายเป็น แปดแสน เดี๋ยวนี้จันทาพาไปที่ไต้หวันแล้วก็เดี๋ยวจะตีให้ดูหนึ่งอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวย่อยตีให้ดูเลยว่ามันจะใช้อะไรประมาณไหนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบสองปีแล้วก็ มีกิจกรรม detail อื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับในกิจกรรมนะครับ ทางด้านของเพชรที่ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยจารย์คิดว่าตอนนี้เราน่าจะมีกระปุกเพชรกันอยู่แล้วนะครับโดยกระปุกเพชรนี้นะครับมันจะเขาเรียกว่า มีอีกกระปุกหนึ่งปีที่เป็นกระปุกสองปีนะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่งสังเกตว่ามันจะสิ้นสุดวันที่สิบสามซึ่ง ถ้ากระปุกเทพธิดาเข้าวันที่สิบเอ็ดจะไม่แน่ใจว่ามันจะซ้อนกระปุกกันยังไงนะครับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟไต้หวันจะมีสองกระปุกนะครับจะมีกระปุกซานพาวแล้วก็จะเป็น กระปุกของอ่าหลงหลงนะครับเป็นของสองปีนะครับอันนี้จะไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าต้องรออัปเดตอีกทีนึงไม่ขอการันตีต่างๆเลยแต่ไทยนะ ไทยในการันตีอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่า อารมณ์ของเขาแล้วแต่จะเอาเข้าให้เราเลยนะอาจารย์เองก็ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเกี่ยวกับ อารมณ์ของเขาเหมือนกันว่าจะจัดแบบไหนอะไรยังไงให้เรากันบ้างนะครับ ทางด้านของแหวนพิเศษแหวนมดนะครับสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ผมไม่ไหวครับอาจจะได้แค่สองแสนปีไว้ใช้งานก่อนได้ไหมมีสักสิบวงเป็นแสนเอ้ยมีสักห้าวงเป็นแสนปีอะไรเงี้ยครับเพียงพอนะครับใช้ได้จริงๆเนี่ยเพชรที่ได้จากการจุดพลุอะครับที่เพื่อนร่วมกิลด์จุดอะเผลอๆเราเปิดได้แบบ สี่ห้าวงอยู่แล้วครับจำว่ามันได้อยู่แล้วนะครับ อ่าแหวนพญามดพลังยักษ์นะครับอันนี้เนี่ย เมื่อเราตีครบสี่ครั้งนะครับเราจะได้รับ combo หนึ่ง stack ทุกๆ combo นะครับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทุก turn เราจะได้รับ combo หนึ่ง stack นะครับเขาไม่ได้จำกัดนะว่าได้รับกี่ combo ดังนั้นเนี่ย ยิ่งเราได้เล่นเยอะยิ่งดียิ่งใครมีหลงหลง เอส พี ดึงตัวละครหลักเรามาเล่นได้เยอะหกปีกเบิ้ลเยอะๆหกปีกเล่นเหมือนแปดมันเป็น combo ที่โหดมากๆแหวนมดที่เอามาเล่นกับหกปีกนะครับถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ใครมีแหวนจิ้งจอก สี่แสน ปีอยู่แล้วยิ่งเป็นผลดีในการเล่นเพราะการตีบ่อยตีนอก turn ตี combo มันทำให้ stack damage มันสูงและดีสุดๆไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าอาจารย์จำไม่ผิดการันตีไม่สิบหกก็สิบแปดต่อการจุดพลุนะแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากดูแบบคลิปที่อาจารย์จุดพลุแบบตั้งแต่วงแรกยันวงจบได้ครบเลยนะครับก็สามารถไปดูได้ในช่องมีอยู่นะเดี๋ยววันนี้เราก็มาพูดถึงกันด้วยนะครับอันนั้นอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์จุดทุกวันจนวันสุดท้ายเลยนะ <laughs> จุดวันนึงใช้เพชรอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะวันละสี่ห้าพันเพชรเลยนะครับจุดแบบจุดทุกวันเลยอ่ะจุดแบบ แพ็คทองนะครับแล้วก็เก็บเพชรจากกิวที่เขาสุ่ม กันแล้วก็ไปจุดอีกนะครับมันช่วยประหยัดช่วย save ให้เราได้หน่อย แล้วก็สำหรับใครที่ทำถึง ห้าแสน ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้เป็นอันนี้อันนี้เนี่ยจะดีขึ้นคือกระตุ้น combo เสร็จแล้วเนี่ยเรายังปล่อย skill จากการกระตุ้นฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ combo stack จะเป็น หกสิบถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นค่าพื้นฐานไม่รวมกับ option แหวนที่เป็น option แปดแสน ปี สี่แสน ปี เก้าแสน ปี และหนึ่งล้านปีนะครับอันนี้จะจะขอบอกไปก่อนว่าวงแหวนนี้เนี่ยจริงๆจริงๆไม่ต้องทำหนึ่งถึงล้านก็ได้นะถ้าให้จะแนะนำนะครับเพราะว่าสมมติเราทำถึง แปดแสน เนี่ยจำนวนการโจมตี combo สูงสุดลดลงสองครั้งนะครับก็คือ เราจะตีแค่สองครั้งและได้รับหนึ่ง combo นะครับและ damage สุดท้ายเพิ่มสูงขึ้นถึงสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เก้าแสน ปีกับหนึ่งล้านปีเนี่ยจะเป็น damage ที่สร้างในการแข่งขันการแข่งขันคืออะไรครับศึกสังเวียนนะครับสังอ่าศึกสังเวียนศึกวิญญาจารย์ก็คือ พี วี พี เอาง่ายๆมันคือการเล่น พี วี พี ทำ damage สูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ และก็หนึ่งล้านปีทำ damage สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยมันใช้ในในการ พี วี พี เท่านั้นซึ่งจารไม่ใช่สาย พี วี พี จารเองไม่อยากไปหามันถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะมากนะครับคือ แปดแสน ปีมันทำได้ง่ายครับแต่ว่า เก้าแสน ถึงหนึ่งล้านเนี่ยบอกเลยว่ามันใช้จำนวนที่เยอะแบบเยอะมากๆมหาศาลมากๆเลยครับ อ่ะวันนี้อาจารย์ก็พามาดูในคลิปเก่านะครับแนะนำกิจสองปีที่อาจารย์ทำไว้ตอนเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับบอกไปก่อนว่าหนึ่งอย่างคือของรางวัลต่างๆภายในกิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์เก่ารวมถึงและแต่ตัวพี่พี่เวียดนามของเราเขาจะเปลี่ยนของรางวัลนะครับโดยในกิจฉลองครบรอบสองปีเนี่ยมันก็จะเป็นกิจที่มีด้วยกันอยู่อ่าทั้งหมด หลายรางวัลครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับนั่นคือฉลองครบรอบนะครับก็จะมีเป็นพาสสะสมนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้เติมเงินนะครับก็จะรับเป็นของด้านบนพวกสัตว์เลี้ยงฟรีไส้กรอกฟรีแล้วก็จะเป็นอ่าที่เป็นน้องหลงสะสมเพชรเห็นไหมจะได้รับแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรฟรีแต่ถ้าหากว่าใครเติมเงินเนี่ยมันจะได้รับเพชรอีก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรไม่รวมของรางวัลพวกตั๋วเห็นไหมจะมีตั๋วมีไส้กรอกมีธงฟ้าครับของรางวัลด้านล่างต้องซื้อแพ็คนี้น่าจะประมาณสองร้อยสี่สิบเก้าบาทจริงๆแพ็คนี้มันก็คุ้มนะ ได้ไส้กรอกได้อ่าตั๋วได้เพชรได้อะไรเยอะมากนะครับอยู่ในระดับที่ถือว่าโอเคนะแต่สำหรับใครที่เล่นสายฟรีเนี่ยของรางวัลด้านบนก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นธงแดงเป็นกระดิ่งครับกระดิ่งอันนี้เนี่ยจะไว้แลกของรางวัลนะครับรวมถึงแลกป่องเขียวสำหรับใครที่ยังทำป่องเขียวไม่ถึงแสนปียังทำป่องเขียวไม่ถึง สองแสน ปีนะครับเพื่อทำฟิวชั่นเป็น สี่แสน ปีเนี่ยสามารถมาแลกจากในกิจกรรมนี้ได้นะครับป่องเขียวถือว่า ราคาถือว่าจับต้องได้จริงๆนะครับขอแค่เราจุดพลุเยอะๆหน่อยนะครับหลักๆมันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า อี พี คูณสอง สิบห้าวันประมาณ สิบห้า สิบสี่ วันนี่แหละ อี พี คูณสอง ครึ่งเดือนเลยครับก็คือเราเนี่ยสามารถใช้ไส้กรอกได้วันละประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ สองพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ไส้กรอกครับ ที่มันจะเป็นรางวัลคูณสองอ่ะอันนี้จะไม่นับรางวัลคูณสองที่เป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นของกิลนะครับ สำหรับกิลไหนที่มีรางวัลคูณสองเนี่ยสามารถมาเปิดเพิ่มแล้วก็รางวัลส่วนตัวคูณเพิ่มก็กลายเป็นสูงสุดที่คูณสี่ตอนนี้เกมเราเนี่ยสูงสุดคูณได้คือคูณสี่นะครับคูณเซิร์ฟเวอร์คูณสำนักคูณตัวเองนะครับแล้วก็เป็นเป็นตัวปกติของเราก็คือเป็นคูณสี่นะครับคือสูงที่สุดแล้วนะครับเปิดคูณสี่เนี่ยบอกเลยว่าต้องตีกระดูกกันแบบปังๆหาแหวนกันแบบปังๆอ่ะแต่ถ้าใครดวงเกลือมันก็คูณแบบเกลือสี่เท่าอะนะ อืม แล้วก็ทางหน้าของกิจนี้เนี่ยในอันที่สามจะเป็นกิจจุดพลุครับกิจจุดพลุนี้เนี่ยเหมือนว่าจะไม่ได้มีแข่งขันส่วนตัวนะอันนี้จากก็จำไม่ได้นะครับจะเป็นแข่งขันที่เป็นรางวัลรวมนั่นคือจุดพลุทางเซิร์ฟเวอร์ครับจะว่ามันก็เหมาะสมดีนะกิจฉลองครบรอบปีไม่อยากให้แข่งขันกันเองสักเท่าไหร่นะครับก็คือช่วยกันจุดพลุนะครับของรางวัลด้านซ้ายกับของรางวัลด้านขวามันก็จะมีทั้งหมดสองอย่างนะครับโดยข้างขวาเนี่ยจะเป็นของเฟสสองนะครับเห็นเป็นกล่องทองเนี่ยเรากดไปแล้วมันยังไม่มีของรางวัลเพราะว่ามันจะเป็นเฟสสองคือเฟสจุดพลุแบบสีทองนะครับเฟสตอนช่วงแรกเนี่ยจะยังไม่มีให้จุดดังนั้นเราจะจุดได้เฉพาะที่เป็นไอเนี่ยครับ ก้าน ก้านก้านเชียร์ก้านเทียนสีม่วงนะครับได้แค่สีเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยอันนี้ที่ขึ้นด้านขวาเนี่ยก็เป็นของรางวัลจุดพลุโดยรวมนะครับคือนับทั้งเซิร์ฟเวอร์จริงๆอ่ะเราไม่จุดแต่เราก็ได้รับได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาน่าจะช่วยกันจุดกันแบบบึมบัมบึมบัมซัมเบ้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรางวัลนะก็คือการเล่น quest ประจำวันต่างๆเนี่ยเราจะได้รับเป็นพลุสีชมพูนะครับอันนี้ก็จะเป็นรางวัลรวมทั้งหมดที่เราจุดได้นะครับของรางวัลหลักๆเนี่ยจะเป็นตั๋วเป็นลูกแก้วเป็นไส้กรอกลุงเป็นกระดูกก้านไอ้กระดูกก้างปลาต่างๆอันนี้คือของรางวัล basic ที่ตัวเกมให้เราอยู่แล้วนะทุกคนน่าจะเคยชินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของรางวัลด้านขวาเนี่ยจะเป็นเฟสสองเราจะยังมองไม่เห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดพลุนะครับน่าจะจุดพลุประมาณนี้เวลาจุดพลุไปแล้วเนี่ยเราจะได้เหมือนอั่งเปาเหมือนกิจ ต้นแหวนต้นไม้นะครับก็คือสามารถไปรับอั่งเปาได้จากในกิลนะครับนี่จุดปุ๊บเราก็จะรับของรางวัลนะครับเห็นไหมแล้วเราก็จะได้อั่งเปาคืนมาครับ นี่อั่งเปาแล้วเราก็กดรับเพชรอารมณ์เนี่ยเหมือนกับแหวนต้นไม้เลย ซึ่งข้อดีคือมันได้เพชรคืนมาด้วยนะครับก็คือได้เพชรจากการที่เราจุดเองได้เพชรจากการเปิดอั่งเปาของเพื่อนนะครับมันทำให้ได้เพชรคืนมาแบบเขาเรียกว่ามีเพชรสำรองเอาไว้เนี่ยแนะนำสำหรับกิจนี้เนี่ยยืนพื้นที่ หมื่นห้าพัน เพชรไว้ก่อนอันนี้จารย์ไม่รู้ว่าแต่ละคนดวงดวงดีดวงร้ายแค่ไหนเพราะว่า อาจารย์จำได้ว่าจารย์เปิดแหวนมดเนี่ยจารย์เปิดประมาณ ยี่สิบแท่งได้สองวงอะนะครับก็ถือว่ายี่สิบห้าแท่งดิยี่สิบห้าแท่งได้สองวงก็ถือว่าดวงอยู่ในระดับกลางๆนะยี่สิบห้าแท่งได้สองวงนะครับ ก็ต้องได้สิบหกวงสำหรับทำ แหวนให้เราใช้นะครับอันนี้ก็หลักๆเฟสแรกนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าของรางวัลนะครับโดยร้านค้าของรางวัลนี้เนี่ยมันอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์จีนไม่ได้เพราะว่า ไทยเราเอาของรางวัลเข้าไปเหมือนกันนะครับซึ่งแล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรให้แลกหลักๆเนี่ยที่เป็นของรางวัลที่เป็นด้านบนจันว่าเหมือนกันเพราะว่าน่าจะเป็นไอ้เนี่ยครับเกาะเขาเรียกว่าเกาะอาชูรามั้งครับอันเนี้ยก็มีให้แลกนะครับก็ราคา หมื่นห้าพัน ห้าพัน อะไรต่างๆสามารถเอากระดิ่งมาแลกได้กระดิ่งได้จากการเล่นกิจกรรมรวมถึงจุดพลุก็จะได้รับกระดิ่งในนั้นด้วยนะครับสูงสุดต่อรอบในการได้รับ มันจากการที่จารลองแล้วดวงของจารนะเต็มที่จารได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อการจุดพลุพลุทองห้าอันอะ แต่ว่านั่นคือแบบฟุกมากนะปกติมันจะได้ประมาณห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับจุดพลุอะ พลุสีทองอะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องสำรองเพชรเอาไว้ครับเพราะว่าเผื่อเผื่อดวงแย่นะครับเนี่ย แล้วก็จะมีของรางวัลเจียบประถาทั่วไปนะครับด้านล่างเห็นไหมจะมีแหวนที่เป็นป่องเขียวอยู่ครับแหวนป่องเขียวอันนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถนะครับ ใช้กระดิ่ง ห้าพัน ซื้ออะไรก็ได้แล้วเสร็จแล้วมันจะมาแลกป่องเขียวได้แค่วงละ หนึ่งพัน กระดิ่งราคาถูกมากครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ สี่แสน ปีกิจกรรมนี้คือช่องทางที่ดีที่คุณจะมาทำแหวนป่องเขียวให้คุณ สี่แสน ปีสำหรับเล่นได้สำหรับใครที่อาจจะทำแหวนมดไม่ทันอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆอันเนี้ยคุณสามารถได้กิจแหวนป่องเขียวตันๆได้แน่นอนนะเพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกแค่จุดพลุนะครับไม่ต้องใช้เพชรกับอย่างอื่นอะนะจุดพลุน่าจะคุ้มสุดแลกได้สูงสุดสามสิบหกองค์สามสิบหกวงนี้เนี่ยเขาทำมาให้แลกเพื่อทำแหวนมดให้ขึ้นหนึ่งล้านปีนะครับใช้สามสิบหกวงก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีแหวนอะไรเลยแบบมาตัวเปล่าแบบเซิร์ฟใหม่ๆแบบ เซิร์ฟแบบ newbie อะครับเซิร์ฟแบบเริ่มต้นใหม่อยากทำแหวนล้านปีแบบเริ่มต้นใหม่เลยก็คือต้องแลกป่องเขียวสามสิบหกวงและหาแหวนมดสามสิบหกวงอันนี้จะยังไม่นับรวมแหวนเอามาฟิวชั่น ป่องหางเล็ก สองแสน ปีนะครับแล้วก็ป่องหางเล็กอีก สองแสน ปีแล้วก็จะเป็นแหวนแหวนกายแท้นะครับแหวนที่ตีกายแท้จากกิจกรรม ที่ตีอ่าตีด่านเจียหลิงเนี่ยอีก สองแสน ปีนะครับสำหรับฟิวชั่นขึ้น เก้าแสนเก้าหมื่น ขึ้น หนึ่งล้าน แล้วก็เป็นแหวนพิเศษ สองแสน ปีอีกหนึ่งวง เพื่อฟิวชั่นจาก เก้าแสนเก้าหมื่น กลายเป็น หนึ่งล้านครับ อ่ามันจะมี แปดแสนเก้าหมื่น หนึ่งล้าน แล้วก็ เก้าแสนเก้าหมื่น หนึ่งล้าน ที่ต้องใช้แหวนพิเศษ สองแสน ปีเพื่อฟิวชั่นเลื่อนระดับ อ่าอันนี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันใช้งบประมาณที่เยอะนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ไม่เอาน่าจะเป็นผลดีกับเรามากที่สุดนะครับ แล้วก็ในกิจนี้มันจะให้ยืมตัวละคร เอส พี ได้หนึ่งตัวตัวละครที่เราไม่มีนะครับ ให้ยืมได้สามวันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครไหนอยากสัมผัสตัวน้องก็สามารถมาเล่นกันได้ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เป็นอันนี้ครับ กิจกรรมของน้อง เขาเรียกว่า กระปุกออมสินเพชรนะครับ กิจกรรมนี้จันไม่แน่ใจว่าไทยเราจะเอาเข้าในเงื่อนไขอะไรนะ มันจะชนกับหลวนสารพาวน่าหลวนสารพาวต้องหมดก่อนมั้ง นะครับ ก็จะได้รับทางด้านของเพชรมา อันนี้บอกไว้ก่อนว่าอย่าคาดหวังว่าไทยจะมีสองกระปุก ถ้ามีสองกระปุกถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะเรามองเป็นในแง่ของดีแล้วกัน ถ้าสองกระปุกเป็นเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าถ้าสองกระปุกเนี่ย เพชรที่ได้จากการเล่นกิจกรรมสองกระปุกนี้ มันพอให้คุณทำแหวนหมดแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นนะ แนะนำว่าเอาแหวนหมดคุ้มสุดนะครับ แล้วก็ในอันนี้เหมือนจะไม่มีรางวัลเติมเงินมั้ง เหมือนจะเป็นแค่ใช้ใช้เพชรกับไส้กรอก ซึ่งมันได้เยอะมากๆนะครับ แค่ทำ quest ประจำวันอะแป๊บตาเดียวพริบตาเดียวได้ประมาณ สองถึงสามพัน เพชรแล้วอะ เขาให้เยอะมาก แล้วก็เป็นรางวัลสะสมภาพครับ รางวัลสะสมภาพนี้ก็ไม่ต้องอิงกับเซิร์ฟนอกเลยเพราะว่าพี่ไทยเรา ให้ของรางวัลแม่งแตกต่างมากเลย ไม่ให้เพชรไม่ให้ตั๋วอะไรกูเลยอะ <laughs> ของเซิร์ฟนอกไม่ให้ตั๋วสิบใบให้เพชรนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเราไม่ให้เลยนะครับ ก็ เนาะ อยู่ที่เขาแหละนะเราทำอะไรไม่ได้นะครับ ในตอนที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับจีนมันชนกับหลงหลงนะครับ ดังนั้นเห็นเขาได้ข่าว spoil มาว่าเซียนต้าหลิวจะเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดต้องรอดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง แล้วก็เมื่อครบกำหนดนะครับ เปิดเฟสสองมาแล้วเราจะเห็นของรางวัลด้านขวามือครับเห็นไหมของรางวัลด้านขวามือที่เป็นจุดผุทองครับก็จะมีแหวนมดมีลูกบาศก์คิ้วของตัว artifact หกปีก อันนี้ทุกคนต้องดอกจันเอาไว้นะครับ เพราะว่า artifact หกปีกที่เป็นลูกบาศก์คิ้วเข้าอยู่ในกิจกรรม artifact ไปแล้ว กิจกรรมสองปีอาจจะเปลี่ยนแปลงของรางวัลไม่รู้จะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเหมือนกัน จันลุ้นอย่างเดียวนะ skin หกปีกร่างร่างสีทองอ่ะอยากให้มันเอาเข้ากิจกรรมเนี้ย ให้แลกด้วยกระดิ่งก็ได้ครับ เออไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาเข้าหรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้น อันนี้ก็จะเป็นแหวนมดที่มาในเฟสสองนะครับ แล้วก็ ให้เราสามารถเปิดหาได้นะครับร้านค้าเฟสสองเนี่ยที่เขาจะเอามาให้เพิ่มให้เราคือ เราสามารถซื้อพุเพิ่มได้ครับนี่ หกแปดแปดจะได้ทั้งหมดสามพุนะครับหกแปดแปดจะได้ทั้งหมดสามพุสามร้อยกระดิ่งนะครับ แล้วก็ที่ buff สำหรับเล่นกิจกรรม คือมันมีกิจกรรมให้เราเล่นด้วยครับ เป็นกิจกรรมตีบอสนะครับ อันนี้เนี่ยก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวสำหรับเล่นไว้ด้วยนะครับ หลักๆ หน้าตาของกิจกรรมบอสก็จะเป็นอันนี้ครับ คือเป็นเป็นกิจกรรมที่เราจะได้กระดิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเปิดหลายเฟสหลายแบบนะครับ มีตีบอส ตีอันดับบอส แล้วก็ตีแบบอ่าเพื่อเอาแต้มเยอะที่สุดและไวที่สุดนะครับ ใครที่มีแหวนกระดูกฟิวชั่นมีแหวนคู่ก็เอามาเล่นในกิจกรรมนี้เป็นผลดีมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะนอกเหนือจากกิจกรรมแจกของแล้วมันจะมีกิจกรรมเล่นเอาบอสตีของรางวัลด้วยกระดิ่งอันเนี้ยได้เยอะมากนะครับแนะนำว่าพยายามตีไปเยอะๆนะพยายามตีไปเยอะใช้ไส้กรอก ดอกละสามสิบเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยไส้กรอกในช่วงกิจกรรมอาจจะใช้แบบ ดูคร่าวๆให้ดีๆแนะนำว่าเอากระดิ่งเป็นหลักเพราะว่าในแต่ละชั้นจะได้ยี่สิบเพชรและสี่สิบห้ากระดิ่งรวมถึงการผ่านด่านครั้งแรกเลยครับก็จะได้รับอีกสิบห้า สิบห้ากระดิ่งฟรีด้วย ทุกคนก็ได้เห็นคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับทางด้านของกิจกรรมของหกปีทางด้านของไม่ใช่หกปีดิกิจกรรมฉลองครบรอบสองปีนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะมาย่อยแหวนมดให้ดูนะครับว่ามันใช้อะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาย่อยให้ดูนะครับ แหวนมดของอาจารย์เนี่ยได้ทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น ปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเกินงบประมาณไปด้วยเพราะว่าอาจารย์เปิดแล้วมันออกก็เลยแบบลองเล่นๆทำต่อครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์มาย่อยวงแหวนก่อน โอเคย่อยวงแหวนมดนะครับนี่ย่อยทั้งหมดให้ดูเลย คนจริงมันต้องย่อยให้ดูอยู่แล้วครับ อืมอาจารย์ย่อยให้ดูแล้วอาจารย์ตีใหม่ให้ดูจะได้ให้เห็นว่ามันเป็นอะไรแบบไหนนะครับ โอเคมันจะได้มาคืน หลักๆที่เราต้องเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับรอแหวนมดคือหนึ่งครับ แหวนอันนี้ครับ แหวนป่องเขียว สี่แสน ปีนะครับสำหรับใครบอกว่าโอ้ยผมไม่มีครับอาจารย์ไม่มีขาดหนึ่งวงสองวงสามวงก็ตามแลกจากในกิจได้นะครับราคาถูกมากๆ หนึ่งพัน กระดิ่งเท่านั้นนะครับก็มาแลกกันได้อันนี้คือเตรียมไว้รอนะครับสองเตรียมป่องหางเล็กนี่ครับป่องหางเล็กก็ได้จะจำไม่ได้ป่องหางใหญ่ได้เปล่าป่องหางใหญ่ไม่ได้ครับ เตรียมป่องหางเล็กสำหรับสีทอง สองแสน ปีไว้สำหรับฟิวชั่นไว้ด้วยนะครับอันนี้ นี่ป่องหางเล็ก สองแสน ปีใครที่ยังไม่ได้ทำทำไว้รอเลยเพราะว่าอาจจะต้องใช้ลูกแก้วเพื่อทำไว้นะครับ
神光护体之下，光明与黑暗。
เอ้ากดกดผิด <laughs> โอเคนะครับแล้วก็หลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแหวนมดละเราจะมาพูดถึงแหวนมดละ จารได้แหวนมดมาจากกิจกรรมยี่สิบเอ็ดวงครับแต่ว่าออฟเนี่ยมันเป็นออฟ crit damage ที่จารใช้อยู่นะความจริงจารอยากได้ออฟ เอ ที เค มากนะครับแต่ว่าตอนนั้นมันเหมือนสุ่มออฟแล้วมันไม่ไม่เจอที่ต้องการก็เลยอ่ะเอาใช้ crit damage ไปก่อนนะครับ ใช้ crit damage สามวงเลยแหวนพี่หมีจารก็เป็น crit damage <laughs> เอ้ยพลาดเหมือนกันนะครับโอเคไม่เป็นไรอันนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมดสิบหกวงจารมีอยู่ยี่สิบเอ็ดวงงบประมาณตอนนั้นมีประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะครับแล้วก็ได้จากกิจกรรมมาด้วยนี่นี่นั่นมาด้วยก็เลยได้มาครบดังนั้นจารคิดว่าถ้าดวงเราไม่ bad จริงๆเนี่ย น่าจะได้ สองแสน ปีกันทุกคนนะ อืมอาจจะต้องใช้เพชรทั้งหมดที่มีนะครับแล้วก็นำมาเคลื่อนขั้นเลยใช้ทั้งหมดสิบหกวงรวมกับวงแรกไปด้วยนะครับ ก็คือ เลื่อนขั้นไปเลยครับขึ้น หนึ่งแสน ปี อ่า เสร็จแล้วก็ แล้ว และระบบมึงเป็นอะไร มึงทำไมไม่ <laughs> ระบบเป็นอะไรเนี่ยไม่ให้เรากด กดแบบทีเดียวเนี่ย ให้ตีทีละวงครับ อ่ะ โอเค อยากให้เห็นตีทีละวงก็ตีครับ ก็ใช้ทั้งหมด สิบหก วงเหมือนแหวนต้นไม้เพื่อขึ้น สองแสน ปีไปเลยนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นแหวนล้านปี จานมีแหวนล้านปีแค่วงเดียวเองนะ แล้วก็มีโอกาสทำแหวนพี่หมีได้อยู่ตอนนี้ แต่แหวนสายควบคุมกับสายช่วยเหลือมัน มันทำยากครับ มันมาในกิจหมุนวงล้อ ซึ่งกิจหมุนวงล้อมันได้ยากครับ จานอยากได้กิจจุดพลุมากกว่า คือหมุนวงล้อคุณไม่ได้เพชรคืนไง คือจุดพลุปุ๊บคุณได้เพชรคืนจากเพื่อนร่วมกิลด์หรือว่าตัวเองอ่ะ มันก็เป็นทุนต่อได้ถูกปะล่ะ เออ หมุนวงล้อแม่งนรกที่สุดแล้วครับ โอเค เราก็จะได้ปุ๊บ สองแสน ปีแบบนี้นะครับ เพราะ สองแสน ปีแบบนี้เนี่ยนำเราก็นำน้องเนี่ยมาฟิวชั่นกับแหวนปล่องหางเล็กที่เราเตรียมมาไว้ครับ เราก็จะได้ไปเป็นปล่อง สี่แสน ปีนะครับ แล้วก็นำปล่อง สี่แสน ปีที่เราได้เนี่ย ใครที่มีอะไรก็ฟิวชั่นไปเลยนะครับ ก็คือเราฟิวชั่นปล่องเนี่ย แปดแสน ปี อันนี้นะครับ นี่จานแรกมาไว้นะ จานมี สี่แสน ปีสองวง เพราะจานแรกจากกิจกรรมนี้แหละ คือจานเหลือกระดิ่งเยอะอะกระดิ่งจานเหลือเยอะมากครับ ไม่รู้จะทำอะไร จานก็เลยแลกมันมาแม่ง แปดแสน ปีสองวง เอาไว้ให้ใส่ให้ตัวอ่าสายปีกเผื่อไว้ลงเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแลกมาไว้ ดูดิ แลกเหลือขนาดไหนอะ ปล่องเขียว สี่แสน ปีสองวงนะครับ เนี่ย เราก็จะได้มาเป็น แปดแสน ปีครับ แล้วก็วิธีการเลื่อนขั้นจากขั้น แปดแสน ปีไปถึง เก้าแสน ปี แล้วก็ เก้าแสน ปีไปถึง หนึ่งล้านปี เราต้องตีทีละขั้นครับ เราจะใช้ปล่องเขียวสองวงครับ เห็นไหม ใช้ปล่องเขียวสองวงปุ๊บ ขึ้น แปดแสนหนึ่ง สลับกับใช้แหวนมดหนึ่งวงครับ เอ้ย ใช้แหวนมดสองวงครับ เพื่อขึ้นทีละขั้น แล้วก็เป็นปล่องเขียว เห็นไหมที่มันเปลืองครับ มันเปลืองตรงนี้ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็ไปใช้นี้สองวง ขึ้น แปดแสนสี่ เสร็จแล้วคุณก็ใช้ปล่องเขียวอีกสองวง เพื่อขึ้น แปดแสนห้า เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปอีกสองวงขึ้น แปดแสนหก ปล่องเขียวขึ้น แปดแสนเจ็ด พอเราขึ้น แปดแสนเก้า เราก็จะใช้ จำจำไม่ได้ว่าชิ้นไหนที่มันเป็นชิ้นส่วนในการฟิวชั่น อ่า อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ สองแสน ปีนะครับ อันเนี้ยที่เป็น อ่า เขาเรียกว่ามันชื่ออะไรนะ งูตะวันเพลิงที่สำหรับใช้สำหรับกายแท้ อันนี้ไว้ฟิวชั่นเห็นไหม เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งล้านครับ ก็คือใครทำ เก้าแสนเก้า ถึงหนึ่งล้านก็ใช้นี้ฟิวชั่น ส่วน แปดแสนเก้า ถึง จำจำไม่ได้ว่า แปดแสนเก้า ถึงไอ้นั่นน่ะมันใช้อะไรอ่ะ แปดแสนเก้า ถึง เก้าแสน อ่ะ อืม เดี๋ยวต้องไปลองดูกันเองนะ แต่ว่าใครทำถึงก็สู้ๆแล้วกันนะครับ งบประมาณบานปลายแน่นอนครับ บานแบบบานเบอะๆแน่นอนสำหรับชิ้นนี้นะครับ แปดแสน ก็เพียงพอครับ แปดแสน เพียงพอแล้ว แค่นี้ก็น่าจะหนักสำหรับทุกๆคนแล้ว ในกิจฉลองครบรอบ สอง ปี ไงก็มาสู้ๆไปด้วยกันนะครับ หวังว่าของรางวัลเขาจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ ให้เราได้หากันแบบชื่นใจชื่นใจแล้วกันเนาะ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเตรียมการของกิจฉลองครบรอบ สอง ปีนะครับ มีอะไรให้เราเล่นเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกของกิจกรรมตีบอส กิจกรรมลุ้นรับล่าของรางวัล รวมถึงการทำแหวนล้านปีวงแรกของเกม ที่เป็นแหวนป่องทางด้านของแมงมุมนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันทำให้ damage ของเรายิ่งพุ่งสำหรับใครที่ขาดของอะไรยังไงไปก็แหวนป่องอาจจะช่วยตอบโจทย์ในส่วนที่ทุกคนขาดหายไปได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund รับรองเติมแล้วไม่มีโดนแบนแน่นอนนะครับเขาเขาจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้อง ไม่ต้องกลัวว่าจะดึงเพชรคืนของเราเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน มีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ